พี่บอมอยู่จะก่อนนะคะ กิจกรรมต่อไปนะคะ พี่ๆก็จะพาน้องๆเล่นเกมนะคะ ก็เดี๋ยวให้ แนะนำตัวก่อนนะคะ พี่ปุ๊กกี้ค่ะ แล้วก็พี่กวาง แล้วก็พี่จิ๊บนะคะ อ่าโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวละ อ่ะให้พี่กวางอธิบายกติกาเกมของเรา
ค่ะ วันนี้เราจะพาเล่นเกมปลาทูเคยเล่นกันไหมคะ อ่ะ
ไม่เคยค่ะ
อันดับแรกนะคะ ให้จับกลุ่มสามคนค่ะพี่คิงเชิญเข้าข้างในปะเคค่ะ อ่ะ ทีนี้พวกพี่ๆจะให้สัญญาณว่า ปลาทูเปลี่ยนเข่งปลาทูจะต้องวิ่งไปหาเข่งใบใหม่ เข้าใจกันยังคะ ถ้าบอกว่าเข่งเปลี่ยนปลาทูปลาทูยืนนิ่งๆ เข่งจะต้องเป็นคนวิ่งไปหาปลาทู ทีนี้จะมีคำว่า เข่งระเบิด ถ้าเข่งระเบิดทุกคนจะต้องเปลี่ยนคู่ทั้งหมดค่ะ เข้าใจกติกาไหมเอ่ยทูจะยืนอยู่นิ่งๆ หาคู่ให้เจอนะคะ หาปลาทูให้เจอ อ่ะ อันนี้คือเข่งเปลี่ยนปลาทู อีกอันนึงปลาทูเปลี่ยนเข่งค่ะปลาทูเปลี่ยนเข่ง อันสุดท้ายจะเป็นเข่งระเบิดค่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนสามคนเปลี่ยนเลยค่ะ อ่ะเราสามารถเปลี่ยนเพื่อนต่างโรงเรียนได้นะคะ ถึงเวลานั้น
ต่อไปนะคะ ปลาทูเปลี่ยนโรงเรียน
คนละสีนะคนละสีไปอยู่โรงเรียนนะคนละสีนะ คนละสีนะครับคนละสีนะครับ ได้ได้เลยได้ได้เลย นั่งลงเลยครับนั่งลงเลยนั่งลงเลยนั่งลงเลย นั่งลงเลยครับนั่งลงเลย
นั่งลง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  เอาก็ นี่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 โอ้ย นี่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 นั่งเอาข้อไปนั่งลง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 ลูกนั่งลงนั่งลงเออนั่งลง ปาโทปาโทว่างไหมเออนั่งลงนั่งลง
อ่า
นั่งลง
เข้าใจแล้วเข้าใจยัง แบบนี้นะเอาเรื่องเอาจริงนะจับคนช้าจับเพลง
นั่งลง
พี่ปุ๊กกี้กี่เพลงดี เอาสามเพลงครับช้า ช้าที่สุดนะครับ เพลงระเบิดครับเพลงระเบิด เพลงระเบิดครับเพลงต้องสีไม่เหมือนกันนะครับเพลงระเบิด เพลงระเบิดครับเพลงระเบิด เพลงระเบิดนะครับเพลงต้องสีไม่เหมือนกันนะครับเพลงต้องสีไม่เหมือนกันนะครับ เอาได้แล้วนั่งลงได้แล้วนั่งลงได้แล้วนั่งลงครับ เพลงระเบิดนะครับเพลงระเบิดเพลงต้องสีไม่เหมือนกันนะครับเพลงต้องสีไม่เหมือนกัน